สวัสดีครับเดชา Property นะครับ วันนี้ผมจะเข้ามาพามาดูบ้านหลังนี้ครับ อยู่ข้างๆตลาด เลยตลาดลุงลอยเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ นิดหนึ่งแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามา ในหมู่บ้านจัดสรรตรงนี้ครับ ตรงเส้นหนองครกบางบ่อเนี่ยนะครับ ครับ เรามาดูบ้านหลังนี้ ที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรตรงนี้นะ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบนะครับ เรามาดูบ้านหลังสีฟ้าตรงนี้ บ้านหลังนี้เป็นสร้างแบบไม่ได้กั้นห้องนะครับ ข้างในก็จะเป็นห้องโล่งๆ แล้วก็มีห้องน้ำหนึ่ง หนึ่งห้องนะครับ อยู่บนพื้นที่ทำสวนข้างหลังนะครับ เห็นไหมฮะ พื้นที่สามร้อยตารางวา วันนี้เรามาขายกันอยู่ที่สองล้านสอง นะครับ สองล้านสองมีสิ่งปลูกสร้างด้วย สามารถยื่นกู้ธนาคารได้นะครับ ตอนนี้อาจจะยังเก็บไม่เรียบร้อยพอดีกำลังก่อสร้างกันนะครับกำลังก่อสร้างบ้านอยู่ตรงนี้อยู่ก็เลย กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่นะครับ โอเค ข้างหลังมีสวน ทำสวนนะครับ ปลูกมัน มีกอไผ่นะครับ พื้นที่สามร้อยตารางวาครับ กว้างมาก บ้านถ้าเคลียร์พื้นที่ดีๆน่าอยู่เลยครับ มีเพื่อนบ้านเยอะแยะติดถนนนะครับ หน้ากว้างติดถนนประมาณสี่สิบเมตร โอเค มีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลย โอเคครับ ฝากไปด้วยครับ เดชา Property ครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า เก้า ห้า ติดต่อมาต่อรองราคากันได้ครับ บ้านเดี่ยวบนพื้นที่สามร้อยตารางวาใจกลางอำเภอแปลงยาวใกล้ๆนิคมเกตเวย์นะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับ